เดิมทีมันเป็น terrace เนาะเวลาฝนตกมันก็จะรับน้ำใช่ไหมแต่ทีนี้พอไม่มี terrace เสร็จเนี่ยก็ไปลงที่หลังคา พอไปลงที่หลังคาเสร็จหลังคาด้านบนก็ต้องระบายลงสู่ด้านล่าง ด้านล่างก็ต้อง slope เยอะหน่อยเพื่อรับน้ำแต่ถ้า slope เยอะไปมันก็จะไม่รับกันคุณผู้ชมสังเกตไหมตรงนี้มันรับกันเลย เหล็กที่เราใช้ตีกรอบนะจะใช้เหล็ก6คูณ2ด้านบน4คูณ2ด้านล่าง turn ซ้อนกันนะครับหลังคาด้านล่างกับหลังคาด้านบนทำเหมือนกันเลย6คูณ2ด้านบน4คูณ2ด้านล่างนะครับแล้วข้างบนก็ มีช่องระบายรางน้ำเวลาฝนตกก็จะตกลงหลังคาตรงนี้ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่บ้านส่วนตัวแถวแถววัดสวนแก้วราชพฤกษ์นนทบุรีหลังนี้เลย สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่างเรามีรับประกันหลังการขายให้1ปีเต็มท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามาเราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับและสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชมสามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหารโดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับเรามีพนักงานมากกว่า100คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับและตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงานเราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอเพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับเรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอคุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับต้องบอกว่าหลังนี้นะครับเราทำการ renovate เปลี่ยนโฉมไปเยอะมากคุณผู้ชมเป็นสไตล์แบบ modern แบบนี้เลยนะต้องบอกว่างานหลังนี้เนี่ยเป็นงานทาวน์เฮาส์แบบสมัยก่อนแล้วมีการปรับปรุงโฉมใหม่คุณผู้ชมเอาง่ายๆว่าเวลาสร้างบ้านเนี่ยเขาจะเป็นเทรนด์อะเนาะก็คือทุกๆ10 ปีจะมีการเปลี่ยนรูปแบบสไตล์บ้านต่างๆเนี่ยไปเรื่อยๆนะเมื่อเทรนด์ต่างๆที่ผมกล่าวมานะครับก็จะวนเป็น cycle อะเนาะซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับฮิตแบบสไตล์แบบนอร์ดิกเนาะเป็นสามเหลี่ยมจำได้ไหมเป็นสามเหลี่ยม สไตล์นอร์ดิกมีหลายแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานบ้านที่เป็นนอร์ดิกนะครับเดี๋ยวนี้บ้านที่มีราคาแบบเป็น10 ล้านก็เป็นนอร์ดิกนะหรือบ้านราคาล้านกว่าบาทที่เป็นทาวน์โฮมก็เป็นนอร์ดิกก็คือเป็นทรงจั่วเอาง่ายๆเลยคือทรงจั่วแต่ย้อนไป10 ปีที่ผ่านมานะครับที่เขากำลังฮิตกันอยู่นั่นก็คือทรงโมเดิร์นแบบเป็นสี่เหลี่ยมหรือง่ายๆว่าหลังคาเป็นหมาแหงนนะก็คือน้ำจะ drain ลงข้างหลังกรอบหลังคาเป็นสี่เหลี่ยมเป็นฉากหมดเลยนะครับอันนั้นประมาณสัก10 ปีที่ผ่านมาก็คือ10 ปีที่แล้วแต่ปัจจุบันน่ะนอร์ดิกใช่ไหมทีนี้อย่างหลังนี้เนี่ยถามว่าเฮ้ย10 ปีที่แล้วเนี่ยเขานิยมกันแล้วทำไมทำแบบนี้แบบนี้เชยแล้วนะครับตกสมัยแล้วจริงๆไม่ใช่ ต้องบอกว่าในหมู่บ้านเนี้ยเป็นหมู่บ้านเก่าคุณผู้ชมอ่ะมาตรงนี้ก็ได้นี่หลังคาหน้าบ้านที่เขาต่อเติมเป็นสไตล์จั่วเดินตามมาเลยฮะเดินตามมาเลยเป็นสไตล์จั่วหรือบ้านเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี้ก็คือเป็นระเบียงชั้น2แล้วก็ไม่มีหลังคาโรงรถอันนี้คือบ้านเดิมๆนะครับหรือเดินมาอีกตรงนี้คุณผู้ชมคุณจะเห็นเลยว่าหลายๆหลังเป็นทรงจั่วหมดนะครับอย่างตรงนี้ก็เป็นทรงจั่วเห็นนะเขาต่อเติมออกมาเป็นทรงจั่วอันนี้ก็ทรงจั่วนี่ก็ทรงจั่ว ถ้าเรียกให้สวยเรียกแบบสแกนดิเนเวียคือนอร์ดิกนะครับ ก็ต้องบอกว่า เกือบทุกหลังเลยตรงนี้ด้วยเนี่ยจั่วหมดเลย ตรงข้ามบ้านลูกค้าผมนี่ทรงจั่วหมดเลยนะครับ ซึ่งทรงจั่วพวกนี้แหละ เป็นทรงที่เขาฮิตกันเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้ว แล้วก็วนกลับมาฮิตใหม่ ซึ่งปัจจุบันก็กำลังฮิตทรงจั่วอยู่ ซึ่งทรงโมเดิร์นเดี๋ยวนี้ก็เริ่มจางหายไปแล้วนะครับ แต่ถ้าต้องบอกว่าแต่ถ้าในหมู่บ้านทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะ ถ้าปัจจุบันเนี่ยเป็นทรงจั่วหมด ถ้าคุณทำโมเดิร์นหลังเดียวมันจะเด่น นึกภาพออกไหมดังนั้นไม่ว่าจะจั่วนอร์ดิกหรือหมาแหงนหรือแบบเป็นโมเดิร์นอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ มันเป็นสไตล์ที่คุณอยากจะแตกต่าง เอาง่ายๆเลย ถ้าคุณไปหมู่บ้านที่มันเป็นหลังคาแบบฉากแบบนี้เป็นสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย และคุณทำนอร์ดิกอยู่หลังเดียว บ้านคุณก็จะเป็นไง แตกต่าง เด่น สวย ภูมิใจ อุ้ยฉันจั่วหลังเดียว อะไรประมาณนี้นะครับ คืออันนี้ให้ไอเดียก่อนว่าไม่ว่าจะจั่วหรือหมาแหงนเนี่ย มันก็ทันสมัย เดี๋ยวก็ย้อนกลับมาฮิตใหม่ เดี๋ยวก็ย้อนกลับมาฮิตใหม่นะครับ ทีนี้อย่างหลังนี้เดิมทีหน้าบ้านเป็นทรงจั่วเหมือนกัน ต่อเติมหน้าบ้านออกมาเหมือนกัน เป็นทรงจั่วเหมือนกัน และใช้หลังคาที่มุงเนี่ยผมจำไม่ได้ไม่กระเบื้องรอนคู่ก็เป็นหลังคาโมเนียนี่แหละ ซึ่งมันเป็นหลังคาที่หนักหนักมาก ทรงจั่วเนี่ยจะหนักมาก แล้วก็ถ้าเป็นโมเนียกระเบื้องเนี่ยมันจะหนักกว่าพวกแผ่นไวนิลนะครับ อย่างนี้ใช้เป็นแผ่นไวนิล ซึ่งข้างล่างข้างบนคุณผู้ชมมันจะรับกันเลยเห็นไหมมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกัน แล้วมันก็จะมีความต่างจากหลังอื่นนะครับ ทีนี้ข้างบนก็ทำข้างล่างก็ทำหลังบ้านก็ทำเหมือนกัน แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับบริเวณหน้าบ้านนะครับ ซึ่งหลังคาหน้าบ้านเนี่ยเป็นสไตล์แบบสี่เหลี่ยมเนาะ แล้วก็เป็นแผ่นไวนิลนะครับ แล้วก็จะมีไฟกล่องไซล็อปซึ่งหลังคาแบบนี้ผมทำไปแล้วหลายหลังนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันก็เข้ากับบ้านแบบ ไม่ว่าจะยุคสมัยกี่ปีผ่านไป มันก็ยังมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันก็ยังมีความทันสมัยอยู่ ความแปลกใหม่อยู่นะครับเนาะ หลังคานี้นะครับเราใช้มุมในการ slope เนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะว่าตัวข้างบนชั้น2ใน terrace เนี่ยต้องการน้ำระบายนะครับ เพราะว่า terrace ชั้น2อัตรากล้องมามุมนี้ แล้วมองออกไปฝั่งนู้น เพราะว่าฝั่งนู้นรถเขาจอดเราไม่เห็นตัวบ้านนี้เห็นตัวบ้านเพื่อนบ้านยัง มันจะมีระเบียงชั้น2นะครับ แล้วเวลาระเบียงชั้น2เนี่ยมันก็ต้องการ drain น้ำเนาะ ถ้า drain ออกหลังคาเลยได้ก็จะดีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็หลังคาตัวนี้นะครับ เราลักษณะโครงสร้างเหมือนเดิมเลย ใช้แปคู่นิ้วคูณนิ้ววิ่งคู่กันเนาะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นจันทัน3คูณนิ้วครึ่งนะครับ ซึ่งโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยนะเป็นโครงสร้างเหล็กกล่อง แล้วก็แผ่นหลังคาก็จะเป็นแผ่นไวนิลซึ่งน้ำหนักจะเบากว่าแผ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยแผง เขาเรียกว่าแผงเสาหน้าบ้านนี่อันนี้ แผงเสาหน้าบ้านเห็นไหม นี่เสาแผงอ่ะฝั่งนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้จะเห็นชัดหน่อยนะครับ เสาแผงอันนี้ก็คือจะใช้4คูณ2 2นอก นิ้วคูณนิ้ว 5 เส้นข้างในนะครับเรียงติดต่อกัน แล้วก็มีการวางเพจด้านล่าง แล้วก็มีคานบนล่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้ เป็นเสาแผงใช่ไหมสามารถเชื่อมติดระแนงได้ด้วยนะครับ เสาแผงอันนี้ก็คือปกติถ้าคุณจะทำแผงระแนงเนี่ยคุณอาจจะต้องตั้งเสานิดนึงนะเพื่อที่จะให้แข็งแรง แต่อันนี้ก็คือมาเกาะกับเสาแผงได้เลย ไม่ต้องเสียเงินค่าเสาเพิ่มนะครับ ก็เกาะกันยาวมาถึงตรงนี้ได้เลย แล้วตรงนี้ก็มีการ ยึดโครงเหล็กนะครับ โครงที่เราใช้ก็จะเป็นเหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วเนาะแล้วก็ตรงนี้สังเกตได้เลยตึ๊บนะครับแน่นแน่นหนาแข็งแรงนะครับ ก็ตั้งด้วยเสายึดด้วยเสา มันก็จะแข็งแรงประมาณนี้แหละ แล้วก็เหล็กตรงนี้นะครับ ช่องไฟระยะห่างกันระหว่างเหล็กเนี่ยเราให้ที่ไม่เกิน 60เซนติเมตรมันก็จะดูแน่นหนาแข็งแรงนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกัน2ฝั่งทำเหมือนกันเลยนะฝั่งนี้ก็จะเป็นแผงระแนงเหมือนกัน แล้วก็ยึดด้วยเหล็กกล่องนะครับ แล้วก็วางกับเสาตัวบ้านนะครับ มันก็จะแน่นแต่เสาด้านหน้าเนี่ย ไม่มีเสาปูนเนาะไม่มีเสาตัวบ้านแล้วจึงต้องใช้เสาแผงนะครับ อ่ะประมาณนี้ ทีนี้ในการออกแบบและดีไซน์เนี่ยข้างบนเนี่ยเป็นแผ่นสีขาว แล้วก็ตัดกับเหล็กดำด้านนะแล้วก็ด้านนอกตรงนี้เป็น รางเขาเรียกว่ารางน้ำสแตนเลสขนาดใหญ่นะครับมาดูใกล้ๆหน่อยว่าใหญ่ไม่ใหญ่ คือรางน้ำเนี่ยขนาดที่เราใช้อยู่ที่ประมาณ 6-8 นิ้วเป็นสแตนเลสนะครับมันอายุการใช้งานมันจะนานกว่าเนาะ หรือข้างบนคุณผู้ชม ข้างบนเนี่ยก็ต้องบอกว่าที่เราทำกันสาดคล้ายๆกันเนี่ยล่างกับบนมันจะรับกันสังเกตเนาะก็คือด้านบนเนี่ยท่านเจ้าของบ้านเนี่ยต่อเติมออกมาก็คือปกติมันเป็น terrace แบบนู้นสังเกตเนาะเป็น terrace แบบนู้น เนาะทีนี้ท่านเจ้าของบ้านก็ก่อผนังแล้วก็ เสริมหลังคาออกมา ข้างบนแล้วก็ทำเป็นห้องข้างบนด้วย ก็คือหลังคาทำหลังคาก่อผนัง แล้วก็ทำพื้นทำหน้าต่างอะไรประมาณนี้พอมองจากด้านนอกมันก็จะรับกันนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกข้างบนเนี่ยเดิมทีมันเป็น terrace เนาะเวลาฝนตกมันก็จะรับน้ำใช่ไหมแต่ทีนี้พอไม่มี terrace เสร็จเนี่ยก็ไปลงที่หลังคา พอไปลงที่หลังคาเสร็จหลังคาด้านบนก็ต้องระบายลงสู่ด้านล่าง ด้านล่างก็ต้อง slope เยอะหน่อยเพื่อรับน้ำแต่ถ้า slope เยอะไปมันก็จะไม่รับกันคุณผู้ชมสังเกตไหมตรงนี้มันรับกันเลย เหล็กที่เราใช้ตีกรอบนะจะใช้เหล็ก6คูณ2ด้านบน4คูณ2ด้านล่าง turn ซ้อนกันนะครับหลังคาด้านล่างกับหลังคาด้านบนทำเหมือนกันเลย6คูณ2ด้านบน4คูณ2ด้านล่างนะครับแล้วข้างบนก็ มีช่องระบายรางน้ำเวลาฝนตกก็จะตกลงหลังคาตรงนี้ ทีนี้เมื่อใช้แผ่นไวนิลเนี่ยข้อดีของเขาได้ก็คือ เวลาฝนตกเสียงจะไม่ดังนะครับหรือดังจะดังน้อยกว่าเมทัลชีทอย่างแน่นอนเนาะก็รับกันข้างบนข้างล่างเลย สวยงามนะครับเวลาน้ำ drain ก็ drain สบายๆไม่ต้องกลัวหลังคารั่วด้วย อีกทั้งนะครับด้านบนเนี่ยความยากของเขานั้นก็คือ ถ้าคุณจะต่อห้องออกมาเนี่ยแล้วคุณจะต้องทำหลังคานะครับ คุณจะต้องใช้ flashing ในการสอดเข้าไปโครงหลังคาโมเดียอ่ะตรงนู้นต้องบอกว่าต้องซูมนิดนึงแต่ว่าเราซูมให้เท่าที่เห็นได้เนาะถ้ามองไปที่ชายหลังคาชั้น2เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขอมองผ่านหลังกล้องหน่อยนะครับตรงเนี้ยชายหลังคาชั้น2ตรงเนี้ยนะครับ เราจะต้องเอา flashing เนี่ยสอดเข้าไปใต้หลังคา เพื่อที่จะให้แผ่นไวนิลเนี่ยนะครับ มันมีรอยต่อกับตัวบ้านแล้วก็น้ำก็จะไม่รั่วก็ต้องสอดเข้าไปด้านในแต่ถ้าเราสอดเข้าไปใต้ฝ้าเลยเนี่ยนะครับห้องที่เราต่อเติมชั้น2ตรงเนี้ยห้องชั้น2ตรงเนี้ยนะครับ เขาก็จะมีฝ้ากับพื้นที่เตี้ยมากๆ ดังนั้นเนี่ยเราจะเป็นจะต้องใช้เป็น flashing เท่านั้น เราจะไม่เอาแผ่นหลังคาสอดเข้าไปใต้ฝ้า แต่ถ้าเอาแผ่นหลังคาสอดเข้าไปใต้ฝ้าเนี่ยปัญหาน้ำรั่วมันก็จะน้อยลงนึกภาพออกไหมแต่ถ้าคุณเอาหลังคาเนี่ยชนกับหลังคาเขาเลย ชนกับหลังคาโมเนียเลยนะครับแล้วก็เอา flashing เนี่ยบางๆนะบางๆ flashing มันจะบางมาก สอดเข้าไปใต้โมเนียเขาก็จะเป็นการเพิ่มระดับฝ้าเพดานเนี่ยให้สูงขึ้นเนาะตรงนี้เป็นการดีไซน์ของงานแบบต่อเติมที่ต่อออกมาจากตัวบ้าน หลาย ๆ ท่านจะเจอปัญหาที่ว่าฝ้ามันจะต่ำเพราะว่าช่างเนี่ยส่วนมากเขาจะเอาแผ่นหลังคาเนี่ยสอดเข้าไปใน เชิงชายหรือชายหลังคาของตัวบ้านนะครับผมพูดประมาณนี้น่าจะเข้าใจเนาะใครที่ไม่เข้าใจก็ลองคอมเมนต์มาได้เนาะทีนี้ เรามาดูความสูงของโรงรถเนี่ยผมไม่ได้ตลับเมตรมานะแต่ว่าผมสูงประมาณ170เนี่ยนะครับแต่ ตั้งแต่ตัว terrace ข้างบนอะเนาะนะครับจนถึงข้างล่างเนี่ยนะครับมีความสูงมากกว่า3เมตร กรณีแบบนี้จะทำให้หลังคาตรงนี้โปร่งเพราะว่าตัวบ้านทาวน์โฮมสมัยเก่าเนี่ยตัวบ้านเขาจะยาว นะครับเมื่อหลังคามันเตี้ยนะครับแดดก็จะส่องไม่ถึงลมก็จะ flow ไม่เข้านะตรงนี้เนี่ยคุณดูได้เลยแดดส่องมาถึงกลางโรงรถเลยอันนี้คือเงาแดดเห็นนะ นี่คือเงาแดด แดดจะส่องเข้ามาแล้วก็ตรงนี้เขาไม่ได้เข้าแค่ตรงนี้หรอกนะครับลมก็จะ flow เข้าไปในตัวบ้านด้วยดังนั้นเนี่ยยกหลังคาสูงช่วยได้เนาะทีนี้เราไปดูในตัวบ้านกัน ซึ่งในตัวบ้านนะฮะต้องบอกว่า renovate หลังนี้ renovate ทั้งหลังเลยนะครับซึ่งอย่างที่ผมเรียนทราบถ้าเป็นทาวน์โฮมสมัยเก่าเนี่ยหน้ากว้างประมาณ4เมตรแต่ว่าความลึกของเขาเนี่ยจะลึกกว่าทาวน์โฮมสมัยใหม่อย่างมากถ้าเป็นทาวน์โฮมสมัยใหม่เป็นไง ลึกจากประตูทางเข้าไปประมาณ5เมตร6เมตรหรือ9ยาวๆเนี่ยประมาณ6ครั้งเนี่ยก็ถึงหลังบ้านแล้วแต่อันนี้ยาวมากอันนี้คือทาวน์โฮมสมัยเก่าจะลึกแล้วก็ยาวไปถึงหลังบ้านเลยคุณผู้ชมอันนี้คือ ยังไม่สุดหลังบ้านนะ ยังไม่สุดนะสุดหลังบ้านก็จะประมาณตรงนี้ตรงนี้เราต่อเติมให้คุณลูกค้าไปอีกเนี่ยยาวไปอีกเลย นี่คือห้องครัวนี่คือส่วนต่อเติมอีกนะยาวไหมยาวมาถึง terrace หลังบ้านขนาดนี้เลย อันนี้คือทาวน์โฮมสมัยเก่าอย่างที่ผมได้ทราบคือถ้าไม่ได้ยกโป่งยกสูงนะแสงก็จะเข้าน้อยลมก็จะเข้าน้อยเนี่ยหลังบ้านก็ยก ทำหลังคาเหมือนกันแสงก็ยังเข้าเปิดประตูหลังบ้านอากาศก็ flow ไปหน้าบ้านไปหลังบ้านได้สำคัญมากเรื่องของการ flow อากาศที่เขาบอกว่าฮวงจุ้ย จุ้ยแปลว่าน้ำฮวงแปลว่าลมใช่ไหมน้ำลมทุกอย่างก็ต้องประสานกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูห้องข้างบนที่ผมบอกว่าที่เราต่อเติมห้องออกไปเนาะเราไปดูระดับฝ้ากับพื้นกันว่าสูงประมาณไหนนะครับเชิญครับ ตอนนี้นะครับผมก็ขึ้นมาบริเวณชั้น2แล้วนี่คือตรงบันไดนะครับแล้วนี่ก็คือห้องนอนหน้าบ้านนะฮะห้องนอนหน้าบ้านห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่อยู่ในตัวบ้านนะเข้าใจให้ตรงกันก่อนนี่คือห้องนอนที่อยู่ในตัวบ้าน นะครับ ผมว่าคุณลูกค้าดูคลิปบ้านร้างสร้างรายได้ผมแน่เลย เปลี่ยนลูกกุญแจทั้งบ้านเห็นนะนี่เปลี่ยนลูกบิดหมดเลยผมบอกแล้วว่าถ้าคุณจะเอา ลูกบิดอันเก่าเนี่ยมาใช้แล้วไปปั๊มกุญแจเนี่ยค่าปั๊มแบบนี้มี 20-30 บาทอย่างน้อยๆนะ แต่ถ้าคุณไปซื้อใหม่เนี่ย200ได้กุญแจอีก3ชุด สบายใช่ไหม ลูกค้าเริ่มเอาไอเดียผมไปใช้แล้วผมก็ดีใจเลยเนี่ย นะครับเดินมาตรงนี้นี่เป็นห้องที่ อยู่ในตัวบ้านสังเกตฝ้าไหมสูงไหมอยู่ในตัวบ้านสูงสบายเลยอันนี้คืออยู่ในตัวบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมรื้อฝ้าลูกค้าออกหมดเลยอันนี้คือ renovate ทั้งหลังเลย นะครับอันนี้คือห้องที่อยู่ภายในตัวบ้านและตรงนี้เป็นประตูเก่า ที่เป็นระเบียง นะครับผ่านจุดนี้ไปตรงเนี้ยเดิมทีมันจะโล่งๆเปิดโล่งเป็นระเบียงเหมือนที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ นะครับทีนี้เมื่อเดินเข้ามาด้านในคุณผู้ชมคุณจะเห็นเลยว่า ห้องนี้นะครับฝ้าเนี่ยไม่ได้เตี้ยจนเกินไปตากล้องหมุนมาฝั่งนี้ นะฮะ ฝ้าของเราเนี่ยเราพยายามดันให้สูงสุดแล้วคุณผู้ชมเนี่ยสูงสุดแล้วเห็นไหม ผมเอื้อมมือนะดังนั้นเนี่ยสูงมากกว่า2เมตร40มุมนี้ผมว่าประมาณ2เมตรอุ้ย2เมตร50ได้ เนาะขออนุญาตขอโทษแล้วกันไม่น่าจะทับเมตรมาแต่ว่าดูจากกล้องแล้วกันเนาะใส่รองเท้าอะไรเขย่งแล้วเนี่ยนะครับยังสูงอยู่เลยนะฮะตรงนี้เป็นหน้าต่างเดิมหน้าต่างเดิมนะ หน้าต่างเดิมเป็นยังไงนี่มาดูฝั่งนี้นี่คือหน้าต่างอันใหม่ของเราคนละเรื่องกันนะหน้าต่างเดิมคืออยู่ฝั่งนู้นเห็นไหมมันเป็นหน้าต่างบานเปิดนั่นคือเห็นบ้านฝั่งนู้นนะนั่นคือเดิมๆของเขานะครับ อันนี้เราเปลี่ยนไปหลายอย่างหน้าต่างอลูมิเนียมเราเปลี่ยนหมดทั้งหลังเดี๋ยวเราผมจะถ่ายให้ดูในคลิปหน้าแต่ทีนี้ฝ้าของเราเนี่ยต้องทำ slope เพื่อช่วยไม่ให้ห้องมันดูเตี้ยจนเกินไปในการต่อเติมห้องที่อยู่บน terrace ของตัวบ้านเดิมไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านทาวน์โฮมอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องเอาหลังคาไปชนกับเชิงชายเกือบทุกที่ปัญหาที่เจอกันเกือบทุกที่ก็คือ มันเตี้ยห้องมันอึดอัดเพราะว่าหลังคาเดิมเชิงชายเขาทำเตี้ยอยู่แล้วนึกภาพออกไหมคุณต้องไปต่อเสร็จแล้วคุณต้องให้มันมีหลังคาต่ออีกมันก็ต้องเตี้ยลงไปอีกนะครับดังนั้นสิ่งที่ช่วยได้ก็คือคุณไม่ต้องทำฝ้าตรงคุณทำฝ้า slope นิดหนึ่งตรงนี้มันก็จะดูสูงแต่ตรงนี้มันก็จะเริ่มเป็นไงเริ่มเตี้ยลงเตี้ยลงแต่เตี้ยลงเสร็จมันก็ยังไม่เตี้ยนะ เห็นไหมคือตรงนี้มันยังดูโปร่งอยู่คุณผู้ชมแล้วก็ไม่ได้ดูอึดอัดแต่อย่างใดเลยนะฮะ นี่คือไอเดียในการที่จะทำหลังคาหน้าบ้านหรือทำห้องชั้น2ที่ให้เข้ากับตัวบ้านตามยุคตามสมัยแล้วก็ ฝ้าพื้นใช้ได้ไม่เตี้ยจนเกินไปนะครับทั้งหมดนี้เอาโห ขออนุญาตเพิ่งเห็นหนังสือเยอะมากอะทั้งหมดนี้เป็นงาน renovate บ้านทั้งหลังหลังนี้เนี่ยมีหลายคลิปมากๆเลยผมจะค่อยๆอธิบายการเลือกสียังไงให้ประหยัดไม่ต้องไปรื้อพื้นกระเบื้องเก่าออกนู่นนี่นั่นเดี๋ยวคลิปต่อไปจะลง detail ให้นะครับก็รู้สึกภูมิใจที่รายการบ้านร้างสร้างรายได้มีอิทธิพลต่อคนลูกค้าที่กำลังจะ renovate บ้านนะครับแล้วก็หลังนี้ renovate ทั้งหลังทั้งภายนอกภายในเสร็จหมดแล้วเนาะเหลือเก็บรายละเอียดนิดๆหน่อยๆแล้วก็รอส่งมอบงานนะครับขอบคุณมากๆอยากต่อเติมบ้าน add ไลน์ด้านล่างตรงนี้ได้เลยหรือโทรที่เบอร์ 088-1044-888 ขอตัวไปก่อนร้อนมากๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ